บุญกุศลเราสร้างเองด้วยจิตของเราเองนะคะซื้อไม่ได้ต่อให้เอาเงินถมไปเยอะๆแล้วถ้าใจเราไม่ได้คิดดีมันก็ไม่มีประโยชน์ ศรีรัตน์กฤษฐาทิพย์เป็นหนึ่งในทีมจิตอาสาของหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชนเคลื่อนที่ของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งของกรุงเทพค่ะเดิมเป็นศิษย์เก่าของโรงพยาบาลหัวเฉียวตอนที่สมัยเป็นผดุงครรภ์นะคะเสร็จแล้วก็ได้ทุนมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งให้โอกาสไปเรียนต่อพยาบาลวิชาชีพจนจบแล้วก็กลับมาทำงานตั้งแต่ปี 24 มีครอบครัวแล้วก็ได้ลาออกจากโรงพยาบาลหัวเฉียวไปอยู่ที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรแต่ก็ไม่ละโอกาสที่จะมาช่วยบริการด้านจิตอาสาทุกครั้งถ้าหากมีโอกาสได้ออกหน่วยแพทย์ทางพรรคพวกก็จะโทรตามว่าว่างไหมมาช่วยบริการทางด้านนี้หน่อย เราได้ใช้วิชาชีพที่ได้ไปเรียนแล้วก็ถือโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณกับทาง องค์ไต้ฮงกงทางคณะกรรมการมูลนิธิที่ให้โอกาสเราไปเรียนต่อในเมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้ก็ใช้วิชาจากอาจารย์มาใช้เป็นประโยชน์เห็นเขาเดือดร้อนบางทีก็อดไม่ได้จะไปแนะนำเขาคุณทำอย่างนี้ถูกต้องไหมมันผิดไหมต้องแนะนำวิธีใช้เอาง่ายๆแค่พันผ้ายืดพัน support ที่เวลาเราปวดเมื่อยแขนขาบางคนพันตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งมันไม่ถูกต้องแต่เรารู้เราต้องบอกเขาไม่ว่าเขาจะจนจะรวยจะอยู่ที่ไหนก็ช่างช่วยเขาได้ก็ช่วย บุญกุศลมันซื้อด้วยเงินไม่ได้บุญกุศลเราสร้างเองด้วยจิตของเราเองนะคะซื้อไม่ได้ต่อให้เอาเงินถมไปเยอะๆแล้วถ้าใจเราไม่ได้คิดดีมันก็ไม่มีประโยชน์สบายใจที่เห็นทุกคนมาแล้วยิ้มแย้มกลับไปมียารักษามียาบำรุงมีแว่นใช้แล้วก็ตัดผมทรงสวยเนี่ยผมเผ้าไม่รุงรังเห็นข้างหน้าตาอิ่มเอิบเรารู้สึกเราสบายใจสุขใจ ถึงไม่ขอบคุณก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกช่วยนิดหน่อยดีกว่าไม่ช่วยไม่ใช่ว่าช่วยทีเยอะๆช่วยเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกค่ะไม่ใช่ที่มาไม่ใช่ทุกคนสบายดีหมดนะคะเราก็ดูแลตัวเองด้วยเราทำเท่าที่ทำได้ก็อายุขนาดนี้แล้วจะ70แล้วล่ะค่ะก็ยินดีทำเท่าที่ทำได้ตราบใดที่สุขภาพเรายังดีกว่าคนอื่น หลวงปู่ไต้ฮงกงไหว้มาตั้งแต่เล็กๆคุณแม่จะพาไปไหว้ที่ศาลเจ้าที่พระพาชัยอยู่เรื่อยท่านก็มาทางไกลแล้วช่วยเหลือให้คนตกทุกข์ได้ยากก็ต้มถ้วยหนึ่งของป่อเต็กตึ๊งช่วยให้ทุกคนก็มีลมหายใจต่อไปได้มีพลังงานต่อไปได้เรามีกำลังที่จะช่วยได้บริจาคเท่าที่กำลังทรัพย์มีไม่ใช่ว่าต้องไปให้เขาประกาศชื่อหรืออะไรนะ การทำความดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเรามีพลังจิตที่อยากจะช่วยพระพุทธเจ้าบอกว่าเมตตากรุณาเชื่อเต็มที่ค่ะถ้าเราทำความดีใครที่มีความกตัญญูสำนึกบุญคุณไปได้ดีทุกคนค่ะ